การให้ความรู้ในเรื่อง การทุจริตประพฤติมิชอบและผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับผมนายก้องตะภพแก้วศรีนะครับตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต2นะครับ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่แล้วนะครับ ปัญหาคือการเบิกจ่ายอาหารกลางวันของผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับที่เบิกจ่าย เงินในวันที่ มีบุคคลภายนอกนะนำอาหารมาเลี้ยงแล้ว ผู้รับจ้างเหมาทำอาหารในโรงเรียนในวันนั้นเนี่ยไม่มา ทำอาหารให้นักเรียนนะครับคือหยุดไปเลย แล้วผู้บริหารมีการเบิกจ่ายเงิน นะครับในวันนั้น โดยให้เจ้าหน้าที่การเงินดำเนินการเบิกจ่ายนะครับมีครูเซ็นรับตรวจรับอาหารนะครับแล้วก็ ผู้รับเหมารับเงิน ค่าอาหารกลางวัน1วันนะครับ โดยโรงเรียนจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะครับคือรับมายอดรวมแล้วก็นำเงินที่ไม่มีการประกอบอาหารมาคืนผอ.โรงเรียนโดยนำเงินสดมาให้กับมือผอ.โรงเรียน ปัญหาที่จะพูดก็คือว่า เจ้าหน้าที่การเงินกับ ครู ที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินแล้วครูที่ทำหน้าที่ในการตรวจรับอาหาร ในวันที่ ไม่ได้ประกอบอาหารเนี่ย จะมีความผิดด้วยไหมนะครับซึ่งในประเด็นนี้มีการ นะ ก็ถกพันพอสมควรนะครับ คือถ้ามองแบบเป็นเรื่องทั่วไปเนี่ยนะถ้าเป็นคณะกรรมการ อนุกรรมการกสจ.ก็ดีกสจ.ก็ดีหรือคณะกรรมการกสจ.ก็ดีนะครับ เขาฟันธงถึงเรื่องครูการเงินที่ทำหน้าที่เบิกให้รวมถึงครูที่เป็น กรรมการตรวจรับอาหารเนี่ยในวันที่ทุจริตนั้นด้วยนะครับว่าต้องมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วย นะครับในการให้ความเห็นของผมต่อคณะกรรมการนะครับของการกระทำของครูเนี่ย ก็ คือผม เข้าใจว่าครูเนี่ยมีความจำเป็น ยังไงจำเป็นเพราะถูกบังคับ เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ ครูไม่มีเจตนาในการกระทำผิดนั้นเลยนะเพียงเดียวว่าผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้ใช้อำนาจเต็มอยู่แล้วในการบีบบังคับ นะคำพูดก็ดีนะครับหรือการกระทำก็ดีนะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาในด้านอื่นต่อมาซึ่งทำให้ครูเนี่ยเขาปฏิบัติงานลำบากนะครับ เขาเลยต้องยอมทำ แล้วก็ยอมให้ข้อเท็จจริงแก่คณะกรรมการสอบสวนนะเพื่อพิสูจน์ความผิดของผู้อำนวยการโรงเรียน ปัญหาว่าครูเหล่านี้ เป็นผู้มีเจตนากระทำความผิด ร่วมทุจริตกับผู้อำนวยการโรงเรียนไหม คือถ้ามองแบบง่ายๆก็คือร่วมกันแน่นอนเพราะว่าหนึ่ง มีเจตนาทำหลักฐานการเงิน สองคือมีการตรวจรับนะในวันที่ไม่มีการหาคือเป็นการตรวจรับเท็จนะครับเนี่ย แต่ในมุมมองของนักกฎหมายเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นผมคนเดียวนะที่อธิบายเรื่องนี้ให้คณะกรรมการกสช.ฟังว่า คือเป็นผิดวินัยนะครับแต่ว่าจะมองว่าเป็นการทุจริตเลยเนี่ย มันไม่น่าจะใช่เพราะว่าโดยเจตนาเขาเนี่ย เขาไม่มีเจตนาที่จะทำการทุจริตตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่า เขาเนี่ย ทำไปตามที่ผู้อำนวยการโรงเรียนสั่ง โดยคิดว่ามันทำได้นะครับซึ่งถ้าตีเหมือน ในเรื่องของการกระทำความผิดทางอาญานั่นคืออาจจะเป็น ผู้กระทำเนี่ยที่ทำเรื่องการเงิน แล้วตรวจรับอาหารเนี่ยไม่มีเจตนาที่แท้จริงในการกระทำความผิดนะครับ แต่คนที่มีเจตนาทุจริตจริงๆนั่นคือตัวผอ.ตัวผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยที่มีเจตนานะครับใช้ให้ครูคนนี้ ทำ นะก็คือเป็นผู้ใช้ โดยอ้อมเนี่ยคือเป็นการใช้ผู้อื่นทำความผิดนะโดยทางอ้อมนั่นเองเพราะเจตนาผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย มีเจตนาในการกระทำทุจริตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของข้าราชการครูพวกนี้นะครับ ผมถือว่าเขาเป็นพยานนะก็เลยกันไว้ในส่วนพยานแต่ว่า ในการดำเนินการทางวินัยนั่นคือต้องนำเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อ ให้ดำเนินการว่ากล่าวตักเตือนเป็นหนังสือนะครับไม่ได้มีการลงโทษหรือดำเนินการทางวินัยก็ได้ถือว่าเป็นการตักเตือนนะครับตักเตือนนะไม่ให้กระทำการ แบบนี้อีกนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เหมาะสมกับสภาพการกระทำของครูนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการผ่านกสจ.เห็นชอบแล้วก็ มีการรายงานไปยังสพท.สพท.ก็เห็นชอบในการดำเนินการทางวินัยแล้วก็ดำเนินการกับครูนะครับก็ถือว่ายุติเรื่องเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับนักกฎหมายในการตีความนะครับว่า ครูที่ดำเนินการให้ผอ.โรงเรียนเนี่ย จะมีความผิดไปด้วยหรือไม่นะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับของการปฏิบัติหน้าที่ของครูผู้สอนนะครับขอบคุณมากครับ